นี่คนหรือนางฟ้าสาวสวยกลายเป็นไวรัลหมุนตัวแค่ 2 วิ คนตะลึงกันทั้งมหาวิทยาลัย เผยคณะที่เรียนทั้งสวยและเก่งด้วย ในช่วงวัยเรียนทุกคนคงมีเทพธิดาในดวงใจ ซึ่งเป็นคำที่ใช้บรรยายถึงนักศึกษาหญิงที่ทั้งสวยและเก่ง จนทำให้คนรอบข้างต้องชื่นชม ทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวที่ไหน เทพธิดาคนนี้ก็จะเป็นที่พูดถึงทันทีนะคะ และบางครั้งก็ยังถูกเรียกว่ารักแรกในฝันของใครหลายคนอีกด้วยค่ะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวไม่นานมานี้ค่ะโซเชียลมีเดียของจีนเกิดความคึกคักขึ้นหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพของนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่ถือป้ายงานกีฬาของมหาวิทยาลัยโดยส่วนใหญ่แล้วนักศึกษาหญิงที่ได้รับเลือกให้ถือป้ายมักจะมีความโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์และนักศึกษาหญิงคนนี้ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นนะคะในบรรดาคลิปมากมายช่วง2วินาทีที่เธอหมุนตัวเผยให้เห็นแผ่นหลังบางๆโชว์รูปร่างเอวบางสะโพกคอดกลับกลายเป็นที่สนใจของผู้คนมากมายเลยทีเดียวนะคะจริงๆแล้วแม้จะเป็นเพียงไม่กี่วินาทีแต่ทุกคนก็ยังอดไม่ได้ที่จะต้องชมเชยกับช่วงเวลาที่ประทับใจของนักศึกษาหญิงคนนี้ตั้งแต่รูปร่างบุคลิกไปจนถึงชุดที่เธอสวมใส่ทุกอย่างล้วนทำให้ผู้ที่เห็นต้องอดไม่ได้ที่จะทึ่งขณะที่ภาพช่วงอื่นๆของเธอในงานกีฬาก็ถูกแชร์กันอย่างแพร่หลายค่ะบางความคิดเห็นจากผู้คนหลังจากได้ชมช่วงเวลาที่เหมือนต้องมนต์สะกดเพราะนักศึกษาหญิงคนนี้นะคะอาทิโอ้ความสวยที่ทำให้คนต้องใจสั่นคือแบบนี้ใช่ไหมคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าแผ่นหลังของเธอสวยจริงๆคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าไม่ต้องหาที่ไหนไกลนี่แหละหญิงงามตามตำนานคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าคลิปนี้มันมีอะไรน่าสนใจนะฉันดูมันซ้ำไปซ้ำมาหลายสิบรอบแล้วตามรายงานระบุนะคะว่านักศึกษาหญิงคนนี้มีชื่อเล่นว่าเหลาหวางเป็นนักศึกษาคณะกฎหมายเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยการเงินและกฎหมายเหอหนานประเทศจีนด้วยความสวยที่โดดเด่นของเธอทำให้เธอมักจะเป็นตัวแทนในการเข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหรือกิจกรรมศิลปะต่างๆเช่นการแสดงแฟชั่นการร้องเพลงการเต้นนอกจากนี้เมื่อช่วงต้นปีการศึกษาที่ผ่านมาเธอยังเป็นตัวแทนในการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาให้กับมหาวิทยาลัยการเงินและกฎหมายเหอหนานด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากsanookขอบคุณค่ะ